Hello，大家好，我叫วราพรกัญญาเฮง也可以叫我นิด我在曼谷中国文化中心学习汉语。สวัสดีค่ะ ชื่อวราพรกัญญาเฮงเรียกสั้นๆว่านิดนะคะ ตอนนี้เรียนภาษาจีนอยู่ที่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศจีนณกรุงเทพมหานครค่ะ วันนี้อยากจะมาแบ่งปันประสบการณ์ในการเรียนภาษาของที่นี่ค่ะ
สำหรับการเรียนภาษาจีนที่นี่นะคะ เนื่องจากว่าตอนนี้ยังติดในเรื่องของโควิด-19 ค่ะทำให้ต้องมีการปรับรูปแบบการเรียนการสอนมาเป็นการเรียนออนไลน์แทนนะคะผ่านโปรแกรม Zoom แต่ว่าเนื้อหานะคะก็ยังคงเข้มข้นเหมือนเดิมค่ะ โดยท่านอาจารย์จางตี้เฟยหรือว่าจางเหล่าซือนะคะ ก็เป็นผู้ที่มีประสบการณ์ในการสอนภาษาจีนให้กับชาวต่างชาติเนี่ยมายาวนานเกือบ 20 ปีแล้ว ซึ่งเนื้อหาในการเรียนที่นี่นะคะ นอกจากจะเป็นการเรียนคำศัพท์การฝึกสนทนาทั่วไปแล้วเนี่ยยังเน้นในเรื่องของการสอดแทรกนะคะแล้วก็ให้ความรู้เกี่ยวกับสำนวนสุภาษิตจีนนะคะศิลปวัฒนธรรมจีนนะคะเพื่อที่จะให้เรานั้นเข้าใจภาษาจีนนั้นอย่างลึกซึ้งยิ่งขึ้นค่ะ นอกจากนี้การเรียนที่นี่เนี่ยก็ยังมีการจัดกิจกรรมนะคะนิทรรศการต่างๆ เพื่อที่จะให้นักเรียนนะคะได้มีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมด้วย นอกจากนี้ก็ยังมีโครงการคัดเลือกตัวแทนนักเรียนดีเด่นนะคะเพื่อที่จะไป สัมผัสประสบการณ์จริงนะคะในการ ได้เห็นนะคะในเรื่องของการใช้ชีวิตของคนจีนรวมไปถึงฝึกการใช้ภาษานะคะเพื่อที่จะสื่อสารกับ ชาวจีนค่ะซึ่งตรงนี้ถือว่าเป็นจุดเด่นของที่นี่แล้วก็มีความประทับใจมากๆนะคะอยากจะชวนนะคะทุกคนได้มาร่วมนะคะ เรียนภาษาจีนไปด้วยกันเพราะว่าตอนนี้ภาษาจีนก็ถือว่าเป็นภาษาที่กำลังได้รับความนิยมอย่างมากนะคะก็อยากจะชวนทุกคนนะคะมาเรียนด้วยกันค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ